ยากอะสิทธิ
ความเท่าเทียม
เพราะว่ามันก็
อะ
เขาเขาก็จะบอกว่าเขาก็มีสิทธิเหมือนกันว่าเขามี
ความเท่าเทียมความเท่าเทียมอะกฎก็ต้องเป็นกฎเปล่า
ยากอะเรื่องเนี้ย กฎอะขนาดจีเอ็ม
อย่าจาบจ้วง
กฎ
อย่าจาบจ้วงได้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ทำดีมาก ทำดีเก่งมาก ดีมากเก่งมากทำดีมาก คุยยากอะพ่อค้าแม่ค้าไม่งั้นมันจะโห
ก็มัน มาเติมไง ทำเงินไง
ใช่มันเป็นคนทำเงินให้กับแต่แต่ก็อย่าแต่อย่าลืมว่าถ้าไม่มีคนซื้อก็ไม่มีคน <laughs> มันก็ขายไม่ได้นะ
เออ หรือ ทำแคมเปญรณรงค์ไม่ซื้อของในเกมโยกัง
ยาก
เลิกเล่นเกมโยกัง
ง่าย
เกมอื่น
แต่ยากที่จะทำให้คนไม่ซื้อเพราะของซื้อจากไอ้นี่มันถูกกว่าเติมไงส่วนเกมมันก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้วเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เติมราคาเต็มแล้วก็ดึงของราคาเต็มอยู่แล้วแต่เอามาขายข้างนอกถูกเพื่อหวังไอ้นี่ไงกิจกรรมเติมเงินก็มันก็เหมือนว่าไฟฟ้าก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรได้ผลประโยชน์ด้วยเขาถึงไม่ทำอะไรไง
ไม่ เขาไม่ทำอะไรอะ เขาได้ผลประโยชน์
ก็เขาก็เขาได้ผลประโยชน์ไง
แล้วทำไมเขาได้ผลประโยชน์อะ
ก็คนเล่นทั่วไปซื้อของถูกก็คือซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าส่วนพ่อค้าแม่ค้าเติมเงินเข้าแต่เข้าระบบในราคาที่เต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพย์พาร์คก็ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีแต่พ่อค้าแม่ค้าได้กำไรตรงที่ว่ามันได้กิจกรรมเติมเงินส่วนเกมก็มีหน้าที่แค่คลอดโค้ดออกมาโค้ด item ออกมาแค่นั้นเองโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยเพราะว่าโค้ด item มันสร้างเท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เผลอๆป่านนี้ค่าลิขสิทธิ์เกมนี่กลายเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอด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 รายได้ทั้งหมดไปแล้วมั้งถ้าเกมไม่ได้กำไรเขาเขาจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้หรอ
นี่ก็จะเลิกเล่นโยกังแล้ว
นั่นครับเขาจะต่อมาถึงสิบหกปีเลยเหรอ
เพราะว่าก่อนเลิกก็จะแฉ ทำให้ระบบพังไปเลย ด้วยฝีมือการทำโปรโมทของเรา
แล้วก็จะ แล้วก็แอดก็จะแบบอยู่ขึ้นหน้าหนึ่ง
โดน ฆ่าอย่างงี้เหรอ อย่าดูถูก
ขึ้น
อย่าดูถูกพลังแห่งการโปรโมทนะเฮ้ย
แอดโดน ไม่ไม่ได้โดนฆ่านะ เพราะว่า นายคนนี้ นามสกุล
จันโอชา
จันโอรส จันโอรส
จันโอรส
อย่าไปใช้นามสกุลนั้นเลย จริง
ทำไมอ่ะ แต่เขากลัวกันใช่ปะ
อืม อืม เขาขยะแขยง เฮ้ย ในนี้มีใครวะเนี่ย โดน โดนบันทึกเสียงอีก
เกมนั่นไง
เอาแล้ว
ลงวอครับลงวอ
นั่งเงียบๆนี่เก็บ ข้อมูลเพื่อนนะครับ
นี่ไง
ไม่ได้เจอกันนาน
มีอาดินด้วย
ยัง
แท้จะจะยังแทนชงกาแฟ
แอดได้เจอคนดังบ้างไหมอ่ะ
ยังเหรอ
อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ
ใครอ่ะ
อ่าคุณนางสาวไทย
แท นชงกาแฟ
เอ้ยไม่ใช่ดิ คนที่ผู้ผู้ประกวดนางสาวไทย
ด้วยความหวาเว
เหงาจังอ่ะ
อ่า
เหงาจัง
อ้าว
ใช่
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อยากเจอเขาอ่ะ อยากคุยกับเขามากเลย
เฮ้ยมั่วแล้ว
สาวเดินผ่านมาเลยพูดว่ากิตะกี้
ครับ
อยากปวดหัวกับเขามั่ง
ใจบุญที่เลย
จริงแบบสบาย
โคตรสมัยสมัยสมัย แล้วจะกินข้าว
ใคร
แล้ว
ดวงตาของเธอช่างงามยน
ด้านไหน
จริงฉลาดจริงนะ
แต่ว่ารักของเรามันยังไม่จบ
นักแกล้งงั้นอ่ะเกมดัง
เธอมาทำให้ใจฉันสลิมหิม
เอ้ ย
หิม
แกล้งซะสมจริงเลย
จะมีผมนั้นแทบจะละลายอียะอียะ
แทนชงกาแฟ
เขาเป็นกิ๊กกับคนนั้นปะ
อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ
คนที่ชื่อศิลา
ด้วยความว่าเว
เหงาจังอ่ะ
แต่แม่งมีข่าวด้วยกันตลอด
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เรียกว่าอะไรนะแขนซ้ายกับแขนขวาเหรอ
เฮ้ยมั่วแล้ว
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคือกระบอยกึม
โดนปั๊บ
อะไรวะ
ช่วงเช้าเย็นนี้นะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอพี่คนนี้ได้ดูแลเธอใส่ความหวานไปเธอหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความ
โดนบอยฆ่าอีกแล้ว
โอ้ยโซนสองมันเข้าไม่ได้สักทีวะเนี่ย
สุขนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคน คำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตา
สงสัยเหมือนกันนะทำไมมัน
หวานขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อค้าแม่ค้าแม่งคิดยังไงอยู่คิดคิดคิดอะไรกันอยู่
แทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า ถึงพี่ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา
มันเอาตัวบอทมันเข้าร้านขายของอยู่โซนสองซะแน่นเลย แล้วเหมือนแบบ
อยากให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงา
คนขาย ของ มีเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนซื้อของมีห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะเธอมีไทยบอ
มันไม่แยกเป็นสองห้องอ่ะ
ทอนแบน
ลทอนเบนแทนบอย
มันแม่งมันมีคนรณรงค์ให้แยกไปห้องศูนย์เจ็ดแล้ว
กาแฟ
แล้วคราวนี้มันก็ไม่ยอม
อยู่ในคาเฟ่
มันมันก็ไม่ย้ายกัน
เหงาจังอ่ะ
แทนชง
ก็ยัง
มัน
กาแฟ
กองอยู่ห้องศูนย์สอง
ต้องมีพวกไปตั้งเยอะๆก่อน
ด้วยความว่าเว
หรือร้าน
ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะประมาณเกือบ
เฮ้ยมั่วแล้ว
บางคนก็ว่า
ยี่สิบยี่สิบกว่าล้านแล้วนะมันก็แบบคนที่
แทนชงเพื่อเอาเท
ไอตัวอย่างเงี้ยนะเช่นแบบตัวที่ยืนอยู่กลางฮอนกลางเมืองฮอนบันอย่างเงี้ยมีประมาณสักยี่สิบจอสามสิบจอเนี่ย
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิชิไป
กระเบียจะปรุช
มันก็ยังตั้งอยู่ที่เดิม
กระเบียจะปรัชกระเบียจะปรุชที่กระบกระจิมตัช
ไม่ขยับขยาย
คุย
ส่วนคนที่จะซื้อของก็เข้าไม่ได้ ก็จะขายของไม่ออก
จุบนำกระทุยกระบึกกระสักกะริกะออกออกตะกะทุงกระปรุงกระสกะบุยกับระคุณกระตุยกระตักกระชุกกระกะบึดกระเจียวสะดึกกะบุยคำปะกึง
เหมือนแบบการที่จะเข้าได้แต่ละครั้งคือต้องรอคนโดนดีดออกอ่ะ เหมือนเราเหมือนเหมือนเหมือนเข้าใจแบบว่า
เธอมันโคตรเสมอเสมอ
ของที่มันเต็มแก้วอยู่แล้วพอเราพอเราเติมน้ำเข้าไปแล้วมันก็จะล้นออกมาแล้วไอ้คนที่ล้นออกมาก็คือเด้งออกจากเกม
คลีคลีเธอว่างๆอยากจะชวนไปกึมกึมไม่รู้ว่าเธออยากจะตามไปดรึมดรึมหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนในของแรกฉันนั้นสะบึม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 
อารมณ์แบบคล้ายๆนั่นแหละตอนเนี้ย เข้าสู่สองบ่อยๆก็จะแบบ ไอ้คนที่
เหมือนกับพี่แทนบอี
ม โค้ด error ก็
แท
ย
จะเด้งออกมา
นชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาแล้วบอกว่า
เฮ้ยแต่นี่คามันขายแพงจังวะ
อ้าวไม่มีเหรอ
นี่เนี่ย ดาบดาบนั้นคืนสนองอ่ะปานอ่ะ ขายตั้งสองพันห้าร้อย เอ็ม เลยเหรอ
พี่พี่
ต้องเห็นอะ skill โนโฮเซียนสอง มีคนขายอยู่ หกพัน เอ็ม อะ
อืม
จะขายแพงกันไปถึงไหน
แพงจัดหกพันเอ็ม
ใช่มีคนรับสามพัน เอ็ม ยังไม่ได้เลยนะ ยังไม่มีคนเอามาขายเลยสามพัน เอ็ม อีกก็หาอยู่เนี่ยแต่โนโฮจะใส่ให้โนโฮเนี่ยมันก็ไม่ยอมหาได้สักที ไม่มีคนเอามาขายเลย เมื่อก่อน skill ดาบขาดแคลนตอนนี้ skill ดาบนี่ skill skill ดาบนี่ขายเพียบหมด
<chuckles>
พัน เอ็ม มันหา drop ยากมากเลยนะไอ้คัมภีร์เซียนสองนะเซียนยากกว่าเซียนสามอีกนะ
อืม
สกิลหรือปานนะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ผม มึงไปอาบน้ำแล้วนอนไป
นอก นอกจากหน้าตาดีก็ไม่มีอะไรดีและชีวิตมึงอะ
ธรรมดา
เรียนไม่จบชีวิตจริงสักทีว่าจะเล่นเกมติดเกมติดเกมที่หีและไหน
สิ้น
มันทุกวันชีวิต
ทำไม
แรงขาด
หายเลยตีนแห่ทุกวัน
คื
ทำไมอ่ะ
มีค่าเกินเข้าไป
นอยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้
กูก็จ่ายปะ
จ่ายนี่
กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคื
เงินเดือนไม่ได้ขึ้น
ทำไมอ่ะ
น
ไม่โน้ตโดนบ่นอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เมา เป็นงี้แหละ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคื
ไอ้พวก เราพูดความจริงไม่รู้เรื่องหรอก เจ็บ
น
ไปอาบน้ำปะ
ทำไมโน้ตไม่เมาอ่ะ
ผมไม่ขี้ เกียจไปกินนะผมกินผมกินเยอะ
อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปเป็นคนเดิมที่แสนดีอยากจะทำให้
เชื่อ
คืนนี้มีมวยแล้ว
รักที่ดีของเราฟื้นคื
มีเพื่อนไปกินเอง
น
ผมไม่มีเพื่อนก็ไปกินได้
ใครพาไปกิน
<laughs> เยอะแยะ
สวัสดีทอมฮะ
ไปเลย
โอ้โหตัวหลอก
ทอมครูซ
ทอมครูซนี่แหละ
เออตัวน้อย
ไม่ได้แดก
อืมก็เปิดเลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พยายามเท่าไรก็ยังกลับ
สีสันบันเทิงคืนนี้
มาตรงที่เดิมไม่เคยไปไหนพ้น รู้แล้วว่าเลิกกันต้องอดทน เข้าใจว่ารักเธอมากแค่ไหนก็ตอนนี
ทำไมไอ้คุมนี้มันมันมีมันมีมันมีสุ่มเหรอมันเลยเอา
้
ยังคิดถึงเสียง
มาขายกันถูกเนี่ย
ปุ่มอะไรครับ
ไอ้
หัวเราะ
ไอ้เดทไนท์เนี่ย
และรอยยิ้ม
ใช่ครับสุ่ม
ที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ
ราคาตกมากเลยอะ เมื่อก่อนขายตั้งแพงๆเลยเดี๋ยวนี้เหลือแค่สองพันเอ็มเอง
ยังคิดถึง
เมื่อก่อนขาย หลายร้อยอ่ะ
ไม่ไปไหน
มันมี
ใช่
ไม่ว่านา
สุ่มมันนี่ไงบวกสิบไงเดือนที่แล้วอ่ะ
นสักเท่าไร ก็ไม่มีใคร
ตอนนี้เหลือแค่อะไรเองอะเหลือเนี่ยเซิร์ฟพันวันเหลือสองพันห้าร้อยเอ็ม
ทั้งนั้ นที่แทนเธอได้
ลองดูอีกทีได้ไหม
ครับถูกมาก
เริ่มต้นอีกทีได้ไหม หากเธอยังรักกัน
หากเธอยังรักกัน
ลองดูอีกทีได้ไหม Restart อีกทีได้ไหม อีกแค่สักครั้ง แค่เพียงโอกาสที่แก้ตัวกับฉันที่เพิ่งรู้ตัวที่เคยได้ทำพลาดไป
ไข่ไข่โจโจนะไข่โจนะ แอดหายไปไหนเนี่ย
สงครามมาเลย
ยังมีอีกหลายที่ที่อยากไปอยาก
ใช่ลงสงคราม
นาทีเท่าไหร่เรากดมนทินป่ะ
ใช้เวลากับเธอให้นานกว่านี
อยู่ที่หนึ่ง ฆ่าไปสี่ ตายไปสิบเอ็ด
เชี่ยโอ้โหไม่น่าจะที่หนึ่งอะไรขนาดเนี้ย
้
ที่หนึ่งจริงเพราะว่ามีธรรมอยู่คนเดียว
ถ้าฉันนั้นได้มี
อัพมาที่
ใครคือลุง
โอกาสอีก
หนึ่งปุ๊บ
พลเนี่ย
จะ
คุณก๊อฟเหรอ
รอ
ทำให้ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
คุณก๊อฟเหรอ ลุงพลเนี่ยในดิสอะ
ใช่
ใช่ใช่คุณก๊อฟ
ยังคิดถึง
เขาสุ่มเปล่า
เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
เนี่ยมันมาพิมพ์อยู่แต่มันไม่ยอมเข้า
ที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ
คุยเนี่ย
ยังคิดถึงไม่ไปไหน ไม่ว่านานสักเท่าไรก็ไม่มีใครทั้งนั้น ที่แทนเธอได้
ลองดูอีกทีได้ไหม
จะคิ้วมึงนั่นแหละติดหน้ากูอะ
เริ่มต้นอีกทีได้ไหมถ้าเธอยังรักกัน
หากเธอยังรักกัน
ลองดูอีกทีได้ไหม Restart อีกทีได้ไหมอีกแค่สักครั้งแค่เพียงโอกาสได้แก้ตัวกับฉันที่เพิ่งรู้ตัวว่าเคยได้ทำพลาดไ
เออไอ้มอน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 ที่ราบมันจะ drop คัมภีร์ของ คลาสไหนอะ
มันอะไรครับ
ป
ที่ราบอะครับไอ้ตัวที่มัน มอนเวลร้อยสามกว่าๆป่ะ
สามเจ็ดป่ะครับ ที่ดอก
ไหน
ไอ้ตัวข้างไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนอะไอ้ข้างบนเลยอะ
ผมว่า
ไหน
ข้างบนขวา
ไม่ ไม่แน่ใจ
ชาดีดาดีดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา
แต่เขาบอกว่าปูปูเพลิงนี่มัน drop gen สองใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีนะดีนะชาดีนะดีนะ
แค่บอกว่าโอกาส drop ยากมาก
ชาดีนะดีนะชาดีนะดีนะ
เออว่าเราลอง
นั่นน่ะ
ลองเล่นโป๊กเกอร์
ลองดู
ระบาย
อีกทีได้ไหม
ระบายของชอบออกจาก
เริ่มต้นอีกทีได้ไหม
คลังมัน
หากเธอยังรักกัน ใจใจยังรักกัน
โอ้ย
ลองดูอีกทีได้ไหม
นี่เนาะ
Restart อีกทีได้ไหม
อ้าว
อีกแค่
จะจะว่าคุณโน้ตทำไม
สักครั้ง แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัวกับฉันที่เพิ่งรู้ตัว
ไปไปไปโอ้ยออกไป
เคยได้ทำพลาดไป
วัดเอ้ยมานี่
แล้ว
ไหน
เตะ
คืนนี้มี something คืนนี้มี
เตะออกจากเด็กได้ปะ
something แน่ๆ
ถ้าผมคือหน้ากากทุเรียน
เตะออกจากเด็กได้ปะ
พี่จะเป็นหน้ากาก
<laughs>
อีก
ธุดงค์
จะเตะผมทำไมอ่ะ
อ้าว
ทุกๆอะ
Hey, could you be my chain smoker and I am handsome?
โอ้ทำไม
Okay.
เซียนหนึ่งนี่ธรรมะมาสี่คนเองอะโคตรน้อยอะ
ก็คนเขาหนีไปเล่นอาธรรมหมดแล้ว
อืม
เขารู้ว่าแอดก่อนเล่นอาธรรมไง
เออ ไม่ดีเลยแอดเนี่ย
ว่าแอดรักรักสองฝ่ายไม่เท่ากันไง
ทำไมอ่ะ
แอดรักลุงแต่แอดอยากได้ธนาธร
อืมงง เห็นมันไปลองรถธนาธรปะ
ไม่เห็นนะ วันนี้วันนี้บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยนั่งวุ่นที่ร้านเนี่ย
No, I, I, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your
เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปนอนละ
<laughs> มันเที่ยงคืนตั้งแต่ลงหอแล้วคุณหญิง
แม่กำลังเดินดูตลาดด้วยไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวลงบอสเสร็จก็ไปกันแล้วมั้งนะแอดอะ
โอ้แอดเขามีนัดเดี๋ยวไปเมาอยู่ข้างทาง
อืม
<chuckles>
แพ้อีกแล้ว
ทำไมมี มีเพื่อนกันได้ไง
ก็ follow ในไอจีไป
อ้าวเหรอรู้จักรู้จักได้ไง
ไม่ได้รู้จัก เออมัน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 ขึ้นไอ้
นะ
You
นี่มามันขึ้นแนะนำมา
look as good as the day I met you.
เอ อก็เลย
I forgot just why I love you.
ลอง follow ไปรู้สึกว่า อ้าว มันรู้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นเพื่อนไอ้จ๋า
I was insane.
อืมมารู้จักกันตอนที่มาทำงานที่เนี่ยแหละ
Stay
อื
and play that thing when I did you song that we beat to date in Turk song.
ม ก็ได้คิดว่าเออ
I'm okay.
แค่แค่ follow เฉยๆปกติไม่มีอะไรก็ อ๋อจะเป็นเพื่อนไอ้
Oh yeah.
จ๋าเหรอ
I know it breaks your heart. Move to the sea and you're the broken kind.
ตอนนี้เป็นดูโอไก่จ๋าไปแล้ว
ใช่
Four years no calls, now you're looking pretty in a hotel bar, and I,
ไปแล้วครับ ผมอะ ลงบอสเสร็จแล้ว สวัสดีครับ
เงิน
I can't stop.
นี่ ทำใหม่แน่เลยทำ
บอกนะ
No, I, I can't stop.
รายกาจนั่นเนี่ย
So baby, pull me closer in
บอก บอกออกเถอะจริงๆวะ
เว้ย
the backseat of your Rover that I know you can't afford.
เกี่ยวด้วย เหรอ
Bite that tattoo on the shoulder, pull the sheets right off the
งั้นก็ ต้องน่าจะโดนบล็อกเขาละ
ทำไมอ่ะ
corner of the mattress that you stole
แอบ แอบไปมีแฟนมา
from your roommate back in Boulder. We never getting older.
ใครขับรถให้วันนั้น
พี่ฝ้ายไง
Yeah. Here we go, here we go.
ทำไมถึงเมา
We never
ขนาดนั้นนะ
เปิดพลอย
getting older.
ไม่ได้เมาหรอกแค่มึนๆ
อื
acting
ม เลอ
อืม
ปิดประตูเดี๋ยวลืมเอาขาขึ้นเหรอ
We never getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford.
ปิดประตูแล้วลืม เอาขา เอาขาข้างนึงขึ้น ต้องต้องเอาต้องต้องพยุงขาขึ้นอะ
Bite that tattoo on your shoulder
สภาพอะ
ไอ้จ่างก็เมา
โอ้ย
of the mattress that you stole
นั่นน่ะ ปกติอยู่แล้ว ไปกินกับ มันจะแบบพวก
from your roommate back in Boulder.
พวกไอ้บุ๊กพวกไอ้บ่อยมันก็เมาตลอดอยู่แล้ว
We never getting older.
<laughs> เลยบอกคอแข็งขึ้น
No, we never getting older. No, we never getting older.
เรียกว่า
เฮ้ยกินเยอะกินไอ้นี่ด้วยกินทั้ง
No, we never getting older. No, we never getting older. Yeah.
ทั้งเบียร์
โอ้ย
ลัง
Never getting older.
คนอื่นคนอื่นกินใช่ป่ะเอาเอาคลิปนั้นไปดูอีกป่ะ
No, we never getting older. Okay, thank you for
ยังอยู่เลยนะคลิปนั้นนะ
ทำไมเมา
joining me. Bye bye.
<laughs> เละ
ตอนนั้นกินตอนนั้นกินเป็นลัง
ไม่เมา
เชี่ยเฮ้ยโย
เละเละกินไม่เมาอ่ะ
ผมทอมครับ ทอมเป็นเจอรี่นี่แหละไม่มีใครถามเลยอะ
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง
พอแล้วไปเที่ยวกันใหม่ไปเที่ยวแบบ
อยู่ด้วยกันตอนเธอเหงา
นั้นอ่ะ
ฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายเอาจนเช้า
ไอเอนี่เอไปอยู่นู่นละ
ฉันก็ยังยินดี แม้ไม่ใช่คนพิเศ
ไม่มีตัวปั่นเลยเอไม่อยู่
ษ ไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ
ท้องแล้วอะ
เป็นคนโทรปลุกตอนเช้าคอยเฝ้าถามและห่วงใย
ให้มันอยู่นั่นน่ะดีแล้ว สุขสบาย
อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลา
ดี แกไปมั่งดิที่นู่นน่ะ
ที่เธอไม่เหลือใครแม้เธออาจไม่เห็นกัน
เผื่อได้ สุขสบาย
ในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจ
ทำได้แค่เพ
คนนี้คือใครวะเนี่ย
ียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอ ขอ
แล้วแกเล่นเฟซไหน
หา
จะนานเท่าไร
เนี่ย
ไม่ว่า เมื่อไร
ไม่สองเฟสนะ
ก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ
จะต้องเล่น ส่งสองคนสองเฟซ
ไม่เฟสที่ต้อง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เล่นเพราะเป็นแอดมินไง
อืม
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเล
ถ้าถ้าเกิดคนแบบ ไม่เคลื่อนไหวเลยไม่เล่นอะไรเลยอะเฟซมันจะแบบ
ย ฉันก็แค่คนหนึ่ง
คิดว่าเป็นเฟซ
ที่เธอต้องการในบาง
เถื่อน มันก็จะปิด
มันก็เถื่อนอยู่แล้วนะ
ครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็
หมาย
ดีแค่ไหน
ถึงพี่อะเถื่อน
จะหวังอะไรให้มากมาย
เป็นคนที่เคยแอบรัก เป็นคนที่เคยแอบหวัง เป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวันที่เธอไม่เหลือใคร
อืมอืม
เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง
เบื่อจัง
แต่ก็เหมือนไม่มีความหมา
เมื่อไหร่นครสวรรค์จะมี อะไรใหม่ๆมาทีมันเนี่ย
ย
ทำได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ
เมื่อไหร่พี่กรณ์จะกลับมาอยู่คอนวอร์ดนะ
เป็นทุก
เหรอ
ไม่รู้เลย
อย่างให้เธอแล้ว
อยากกลับมามากเลย
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
เจมให้กลับหรอกเชื่อดิ
ฉันก็แค่คนหนึ่ง
เดี๋ยวเจไม่มีคนอยู่ด้วยเหงา
ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน
เจบอกอย่ากลับเลยเจเหงา
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยแต่ฉันคงไม่มีสิทธิ์ ที่จะคิดไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน
ก็อยู่
จะหวัง
หญิงก็อยู่คลินิกได้นี่พี่
อะไรให้มากมา
หึ
ย yeah.
ก็อยู่คลินิกได้นี่
หมายถึง